องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตร่วมสนับสนุนการแข่งขันไอรอนแมน 70.3 เอเชียแปซิฟิกครั้งที่ 3 ประจำปี 2555 เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2555 เวลา 6:25 นาทีนายสมบัติคุรุพันธ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในพิธีเปิดและปล่อยตัวนักกีฬาในการแข่งขันไอรอนแมน 70.3 ภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกครั้งที่ 3 ประจำปี 2555 โดยมีนายสรธรรมจินดารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายไมตรีอินตุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตตลอดจนแขกผู้มีเกียรติจากหน่วยงานต่างๆที่ให้การสนับสนุนการจัดแข่งขันเข้ารวมในพิธีณบริเวณชายหาดโรงแรมลากูน่าบีชรีสอร์ทตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตการแข่งขันไอรอนแมน 70.3 ภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกครั้งที่ 3 ในวันนี้มีการแข่งขันว่ายน้ำในทะเลอันดามันและทะเลสาบระยะทาง 1.9 กิโลเมตรต่อด้วยการปั่นจักรยานระยะทาง 90.1 กิโลเมตรและปิดท้ายด้วยการวิ่งมาราธอน 21.1 กิโลเมตรโดยการแข่งขันในครั้งนี้ได้รับความสนใจจากนักไตรกีฬาลงแข่งขันประเภทเดี่ยวจำนวน 947 คนประกอบด้วยนักกีฬามืออาชีพ 27 คนและ 19 ทีมรีเลย์รวมเป็น 1,004 คนจาก 55 ประเทศทั่วโลกสำหรับจุดเด่นของการแข่งขันอยู่ที่ความท้าทายของการว่ายน้ำและเส้นทางจักรยานที่น่าตื่นเต้นซึ่งดึงดูดใจนักกีฬาจากทั่วทุกมุมโลกให้เข้ามาแข่งขันในปีนี้อย่างเข้มข้น